ตอนที่สี่สิบเก้า โอกาสมาแล้ว โอ้ย นายไม่ใช่แค่หมายังเป็นพุดเดิ้ลอีก วันๆอย่าคิดแต่เรื่องแบบนั้นเซ่ ป่วยก็รักษาให้หายดี เฮ้อ เป็นห่วงฉันเหรอ ใคร ใครเป็นห่วงนาย ฉันก็แค่มาดูสภาพอนาจารของนาย ก็เพราะนายทำไม่ดี ผู้หญิงคนโหดบ้านฉัน จะปลิ่นหมาให้ฉางหมิงเจอแล้ว เฮ้อ น่าสงสารจริงๆ ถ้านายคุกเข่าขอร้องฉัน อาจจะเอาข้าวให้กินก็ได้นะ ให้เวลาห้าวิ ฉันออกไปแล้วก็ไม่มีโอกาสแล้วนะ ห้า ห้า ต้าหลิง ฉันมาเยี่ยมนายแล้ว เออ เออ คุณ คุณชายแย่ ขอโทษครับ ผมไม่เห็นว่าคุณยืนอยู่ตรงนี้ จมูกฉัน ไหวไหมครับ เป็นไรไหม ให้ฉันเรียกพยาบาลให้ไหม แค่ขอโทษเหรอ ทุกครั้งที่เจอนาย ไม่เคยมีเรื่องดีเลย ไอ้ ไอ้ หืม เฮ้ย ฉันจะกลับไปแล้ว เดินทางปลอดภัยนี่ ไอ้อาจเจอเพื่อนเลว เห็นแก่คนรัก ลืมเพื่อน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ ว่าแกคิดอะไร นี่จับกระต่ายน้อยก็จบ จะลีลาทำอะไรเยอะแยะวะ เขากำเดาไหลเลย ต้องเรียกพยาบาลไหม เฮ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจหรอก แต่ว่า นะ ให้ภารกิจนาย ไปซื้อผลไม้ให้ฉันกับเวยลิงเป็นไง จะ จับหูฉันทำไมอ่ะ ครับ ภารกิจสำเร็จแน่นอน เวยลิง ช่วงที่นายพักฟื้น ฉันมีงานให้ทำ เฮ้อ ฉันรู้ ผลไม้ผลไม้ภารกิจสำเร็จ แต่ท่านประธานให้ฉันออกไปเพราะอยากคุยกับไอ้ต้าหลิน สินะ เข้าไปตอนนี้คงไม่ดี งั้น ต้าหลินทำภารกิจสำเร็จตลอดเลย เมื่อไหร่ฉันจะเก่งแบบเขาบ้าง งั้นไปล้างผลไม้นี้ก่อน ฉันต้องตั้งใจทำทุกภารกิจ เออ เจ็บ เออ ดึงใส่แผลอะ ขนาดเดียวกัน ไม่พูดความจริงใช่ไหม ฉันก็แค่เห็นเป็นผู้หญิง โกหก หมักของฉันเกลียดคนโกหกที่สุด ฮะ จะทำยังไงให้มันพูดความจริงดี เกิดอะไรขึ้นมาชางมิงเจอก็คงเก็บยาก โผล่มา ฉันมีวิธี รุยอีเธอไม่ต้องทำงานหยาบแบบนี้ คนแบบนี้ฉันจัดการเอง เออ ไม่สบายใจ เขาจะฆ่าปิดปากมั้ง ฮิฮิจัดการคนแบบนี้ เอาเทียนหยอดใส่ไอ้นั่น และไอ้นั่นเป็นไง เออ พบของอะไรแบบนี้ไว้ติดตัว ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวจริงๆ แล้วก็นะ ความเจ็บปวดรุนแรง และยังไม่เป็นแผลด้วย หรือว่าเอาเทียนหรือเอาเข็มแทงที่ตรงนั้น คนที่เคยลองบอกว่าดีหมดเลย หรือว่า ฉันก็ไม่รู้อันไหนดี งั้นเรามาทำทุกอันเถอะนะอ้าเขา เขาเป็นคนสั่ง ลินเจ๋อเฟิง ฮะ ลินเจ๋อเฟิงเหรอ ต่างคนมาลักพาตัวฉัน กล้ามาวางแผนจับฉัน คุณลุง อยากตายเหรอ ไปตายซะ ไปตายซะ ฟังคำสั่งลินเจ๋อเฟิงมาลักพาตัวหลานตัวเอง ไอ้เลว เอ๊ะ เขาพูดแค่หลินเจ๋อเฟิง ไม่ได้บอกว่าเป็นลุง เขารู้ได้ยังไง ลุยอี้ ทำไมเขาจ้องฉันล่ะ แต่แล้วแต่แล้วเมื่อกี้ฉันเผื่อทำจะช่วยเขาหลุดผู้นิสัยแปลกๆของฉันออกมา เขาคงไม่เกลียดฉันใช่ไหมอ่ะ เออคือว่าฉันทำเกินไปหรือเปล่า ลุยลุยอี้ฮะไม่เลย เธอทำดีมาก ถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่รู้ว่าใครที่มาทำร้ายฉัน หลอกตาเขาไปก่อน เขาจะทำอะไรค่อยว่ากัน ขอบคุณที่มาช่วยฉัน เธอชื่ออะไรฉันยังไม่รู้จักเลยอ่ะอ๋อฉัน ฉันชื่อเหมยเลออู้เหมยเลอฉันเก็บความรู้สึกนี้มานานมาก ตั้งแต่เจอรุ่ยอี้ครั้งแรกฉันก็ชอบเขาแล้ว เขาเหรอที่ชื่อรุ่ยอี้ สวยจัง ตอนนั้นฉันเป็นผู้ช่วยระดับล่างสุด ไม่กล้าเข้าใกล้เขาเลย จับมือครั้งแรกอ้าดีใจจริง ไม่ว่าดูกี่รอบก็ชอบเขา <laughs> สักวันต้องเป็นของฉัน ตอนที่ห้าสิบ ผลไม้ล้างเสร็จหมดแล้ว พวกคุณฉันก็น่าจะคุยกันเสร็จแล้วละมั้ง เอ๊ะ พี่ พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ มุมมองของรุ่ยอี้ มีอะไรต้องเป็นห่วงที่ไหนกัน ฉันได้ยินหมอบอกว่าเขาออกกำลังกายได้ ถึงให้เขาออกกำลังกายนะ ฉันไม่สน นายรังแกน้องชายฉัน พวกเขาต่างหากที่เป็นคู่กัน ฉันจะมโนว่าตัวเองเป็นคู่ท่านประธานได้ยังไงกัน เข้าไปตอนนี้จะเป็นการรบกวนพวกเขาหรือเปล่านะ ลังเล สถานการณ์จริง นอนอยู่บนเตียงตลอดไม่ดีต่อร่างกาย ฮะ คนป่วยก็ต้องนอนให้ฟื้นตัวไม่ใช่เหรอ ฉันแล้วนี่ นาย ทำเรื่องอะไรที่สมควรทำกับน้องชายที่น่ารักแสนบริสุทธิ์ของฉันหรือเปล่า เสียงเล็กเสียงน้อย ไม่ได้ทำอะไรเลยสักหน่อย อย่างน้อย โดยพื้นฐานก็ไม่ได้ทำอะไร อะไรนะ ฉันไม่ได้ยินอ่ะ ได้ยินไม่ชัดเลย <coughs> ไม่พูดเรื่องนี้แล้ว ทางด้านหลินเจ๋อเฟิงเป็นยังไงบ้างล่ะ ฮะ ฉันเพิ่งแฮ็กเข้าสู่ระบบเฝ้าระวังของตระกูลหลิงกรุ๊ปนะ เห็นว่าคณะกรรมการบริษัทเสนอให้เขาลงจากตำแหน่งพอดีเลย เพราะว่าหลังจากที่หลิงเจ๋อเฟิงคนชั่วช้าคนนี้รับช่วงดูแลหลิงกรุ๊ปก็ขาดทุนมาตลอด เจ๋อเฟิงเห็นเพื่อเห็นแก่พ่อของนาย เรายินดีที่จะให้โอกาสนาย ถ้าบริษัทขาดทุนต่อไปอีก เราจะสนับสนุนเด็กสองคนนั้นจากตระกูลเจินชาน ใช่ ถึงเด็กสองคนนั้นจะยังไม่โต แต่พี่สาวรุ่ยอีก็กลายเป็นแฟนของช้างมิงเจ๋อ ช้างมิงเจ๋อจะต้องไม่ยอมให้ ไม่ให้ปล่อยให้บริษัทของแฟนตัวเองล่มละลายแน่ <laughs> ฉันว่าตอนเธอเด็กก็ฉลาดมากเลยนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเลยละ พอแล้ว ฉันยังต้องประชุมอีก ถ้าไม่มีอะไรก็ออกไปได้แล้ว ฉันให้คนลักพาตัวหลินรุ่ยอี้ แล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงไม่มีข่าวอะไรเลย อะไรนะ เขาหายไปแล้ว ฉันให้พวกนายไปลักพาตัวหลินรุ่ยอี้ พวกนายยังทำไม่สำเร็จอีก แบบนี้มันแหวกหญ้าให้งูตื่นชัดๆเลยไม่ใช่เหรอ ไอ้พวกไร้ประโยชน์ โถย ทีแรก แค่อยากลักพาตัวเย็นนั่นมาข่มขู่ชังมินเจอ ดู ท่าทางจะทำไม่ได้แล้วเหรอ ล้มเหลวไปครั้งหนึ่งชังมินเจอก็จะ เพิ่มกำลังคนเพื่อป้องกันเธอแน่ จับพี่สาวไม่ได้ก็ยังมีน้องชายอีกคนไม่ใช่เหรอ <laughs> เขาไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วจริงๆสินะ ตายแน่เลยครับคุณลุง ท่าทางพวกเขาสนิทกันมากเลย แต่ฉันก็ชอบท่านประธานนะ แล้วฉันจะทำยังไงดี อยากแย่งคนฉังมาจากพี่จังเลยอะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฉันมีความคิดอันตรายแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย แบบนี้ฉันก็กลายเป็นมือที่สามที่เป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ แย่มากจริงๆ ฮะ ในที่สุดก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว รุยรุยฮะ ได้ยินว่านายเข้าโรงพยาบาลฉันเลยมาเยี่ยมนายโดยเฉพาะนะ นายเป็นคนไข้ให้ฉันแบก ของหนักๆแบบนี้ ก็ได้นะ ให้ฉันช่วยนายแบกได้นะ รุยรุย นายยังโทษฉันอยู่อีกเหรอ ฉันไม่ดีเองฉันทำให้นาย ต้องทุกข์ใจ แต่ฉันทำเรื่องพวกนั้นก็ลำบากใจเหมือนกันตอนแรก ที่ แม่ของฉันรู้ เรื่องของฉันกับนายเธอก็คัดค้านอย่างรุนแรง ฉันมีลูกชายอย่างแกได้ยังไงเนี่ย เปิดตัวว่าเป็นแกเลิกคิดได้เลย แม่ผมกับรุ่ยอี้ เป็นคนรักแล้วก็เป็นรักแท้ค่ะ รักแท้กับผีสิ รักแท้อยู่ต่อหน้าเงินก็ไร้ค่าไม่มีเงินแล้วใช้ชีวิตอยู่ต่อได้เหรอ ไม่มีเงินมีชีวิตของแก ศักดิ์ศรีของแกก็มีแต่ถูกคนอื่นเหยียบย่ำให้จมดินโคลน ทุกสิ่งทุกอย่างที่แกมีตั้งแต่เกิดมามีอะไรบ้างที่ไม่ ต้องใช้เงิน นี่แม่หวังดีกับแกทั้งนั้นนะ แต่นั่นไม่ใช่ชีวิตที่ผมต้องการ ผมชอบรุ่ยอี้ ผมแค่อยากคบกับเขา หุบปาก พวกแกเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แกบ้าไปแล้วเหรอ ฉันลำบากลำบนแทบตายถึงแต่งเข้าตระกูลเหอได้ กว่าจะทำให้แกได้กลายเป็นทายาทผู้สืบทอดเหอกรุ๊ปก็ไม่ง่ายเลยนะ แกจะเป็นแกได้ยังไงกัน นี่มันเรื่องอื้อฉาวเข้าใจไหม จะให้โลกภายนอกดูเรื่องอื้อฉาวนี้ไม่ได้เด็ดขาด แกไปเลิกกับเขาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแม่จะหาคู่หมั้นให้แก ไม่งั้นแม่จะตัดสัมพันธ์แม่ลูกกับแก แม่ ตอนที่ห้าสิบเอ็ดรุยอี้ ตอนแรกแม่ฉันคัดค้านไม่ให้เราคบกัน ฉันเลยต้องคบหากันภายใต้แรงกดดันต่อมา เพื่อแม่ของฉัน เพื่อให้เราได้รับสิทธิ์ในการรับมรดกเหอกรุ๊ป ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องมั่นกับซ่งย่าหลิง คนที่เธอชอบ คนที่ฉันชอบก็คือนาย ฉันไม่อยากเสียนายไป ถึงเราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ฉันยินดีที่จะเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนาย และปกป้องนายตลอดไป ดุยอี้อย่าร้องสิ จากนี้ไปฉันจะอยู่ด้วยแล้วก็จะดูแล ฉันไม่ยอมให้นายร้องไห้อีกแล้ว ฮะ ฉันร้องไห้ ก็แค่เพราะรู้สึกไม่มีค่าแทนตัวเองในอดีตโหยเฉิน นี่เป็นครั้งสุดท้ายของฉัน ที่จะเรียกนายแบบนี้ รุยรุย จากนี้ไป ฉันไม่นับนายเป็นยากแล้ว เอาเล่ห์เหลี่ยมพวกนั้นของนายไปใช้กับคนอื่นเถอะ นายยังแสดงละครรักน้ำเน่าไม่พอสินะ แต่ฉันทนดูมามากพอแล้ว พี่หอยเฉินบะหมี่ที่ผมทำรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ อืมอืมก็โอเคนะ ไม่ต้องเลย พี่ยังไม่ได้กิน เอาแต่เล่นมือถืออย่างเดียว ดูอะไรอยู่หรอครับ ให้ผมดูหน่อยสิ ไม่มีอะไร รีบกินเถอะ บะหมี่ที่ที่รักของฉันทำอร่อยมากๆเลย นายนึกว่าการเลิกกับฉัน เป็นการทำร้ายฉันเหรอ ไม่ ตอนที่นายคบกับฉัน นายก็มีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับคนอื่นด้วย ข้อความกลุ่ม ที่รักของฉันทำอะไรอยู่เหรอ ฉันเหรอ ก็กำลังคิดถึงนายอยู่ไง คุณพูดเหมือนกัน นายก็ส่งให้คนอื่นอีกหลายคนได้ ความรักก็คือ ฮัลโหล แม่ผมเองครับ วางใจได้ครับ ช่วงนี้รุ่ยอี้กับคุณวิลเลียมดูสนิทสนมกันครับ เขาเอาใจง่ายมาก แต่ผมดูพูดคำหวานเลี่ยนไม่กี่ประโยค เขาก็ยอมตกลงช่วยให้ผมได้ร่วมงานกับคุณวิลเลียม นายเป็นผู้ชายชั่วที่คิดถึงแต่ตัวเอง มาตั้งแต่เริ่มเลยสินะ โดยอี้ฉัน เลิกหาข้ออ้างแก้ตัวได้แล้ว เลิกก็เลิกคือเลิก อย่าได้เจอกันอีกเลย <laughs> เป็นโชว์ที่สนุกจริงๆ ไม่นึกเลยว่าฉันจะมาได้ตรงจังหวะแบบนี้ ช้างมิงเจอนั่นไม่อยู่จริงๆด้วย พร้อมกันแล้วหรือยัง ครับคุณชาย ลงมือได้เลย <laughs> ทรมานใจจังเลย ยังไงก็เป็นครั้งแรกที่ฉันชอบใครสักคน เออพี่หอยเชิญนี่มัน เรื่องอะไรกันน่ะ ตกใจมากจนเผลอกดถ่ายไปโดยไม่รู้ตัว ฮะ ตกใจแล้วถ่ายรูปเนี่ยนะ เอ๊ะ ยินดีด้วยที่ได้ออกจากโรงพยาบาล ยินดีด้วยที่ได้ออกจากโรงพยาบาลครับ ถ้าคุณวิลเลียมมาได้ยังไงครับเนี่ย ฉันก็มารับผู้ช่วยชีวิตฉันไง ฉันไม่ชอบติดค้างใคร บอกมาได้เลย นายอยากให้ฉันลากหมอนี่ไปถ่วงน้ำหรือว่าทำลายศพให้เละไปเลย พวกนายจะทำอะไร ไม่ ไม่ต้องครับ ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ นี่ประเทศจีนนะ การฆ่าคนมันผิดกฎหมายอะอย่าอยู่อย่าเฮ้ยยุ่งกับฉัน น่ารำคาญจริงๆ ชิทำให้เขาหุบปากซะ น้อมรับคำสั่ง เจ้าคนแท้กูจำฉันได้ จำฉันไว้ให้ดี นับจากนี้ไปด้วยอีเขาก็จะเป็นเหมือนพี่น้องของฉัน ถ้านายยังกล้ามาวนเขาอีก มาวนมากวนเขาอีกแล้วก็ ฉันจะให้คนกระทืบนายให้ไส้เละไปเลย เด็กดี เด็กดื้อ อย่าเลียนแบบนะจ๊ะ เข้าใจใช่ไหม ค่ะ เข้าใจครับ ชิ ทำไมถึงไม่ได้ยินเลย พูดให้ดังกว่านี้ คุณชายวิลเลียม พอแล้วครับ หยุดแค่นี้เถอะ ฮะ พระแม่มารินบ้าไปแล้วเหรอ แฟนคนก่อนที่มีได้เรื่องก็เหมือนคนที่ตายไปแล้วนั่นแหละ ไม่เคยเห็นนายโง่ขนาดนี้มาก่อนเลย มีโอกาสสั่งสอนเขาทั้งที ทำไมถึงไม่ใช้ให้คุ้มล่ะ ปล่อยเขาไปเถอะ เดอะด้วยด้วยฉันอยู่ด้วยแล้ว ฉันรู้อยู่แล้วว่านายยังแคร์ฉันอยู่ รีบแจ้งความเร็ว จับพวกบ้าพวกนี้ไปให้หมดเลย ฮะ เออ น่ะน้องชายฉัน เออ คุณพูดถูก เขาควรเป็นเหมือนคนตายไปแล้ว สบายใจขึ้นเยอะเลย โอ้โห น่าอนาถมากเลย เออ ขอโทษนะ ผมก็แค่อยากสั่งสอนเขาเอง ขอบคุณนะครับ ผมรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย เออ รู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น เออ ไม่ต้องเกรงใจ ดีนะ ที่นายไม่ได้ทำสิ่งนี้กับวิลเลียมตัวน้อยของฉัน ขอบคุณมากเลยจริงๆ